กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนำผู้ประกอบการสตาร์ทอัพไทยนะครับเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง ตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์เปิดตลาดใหม่ สร้างโอกาสให้กับสตาร์ทอัพไทยโกอินเตอร์ครับ คุณสุภาพรสุขมากรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP กระทรวงพาณิชย์นำคณะผู้ประกอบการไทยหารือกับพณท่านโมฮัมเหม็ดอาลีราชิดลูทา ประธานและ CEO หอการค้าดูไบภายในงานแสดงสินค้า Expand North Star x GITEX 2025 งานแสดงสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลาง และเป็นหนึ่งในงานใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ จัดขึ้นที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ปีนี้มีสตาร์ทอัพจาก 100 ประเทศนะครับเข้าร่วมกว่า 2,000 ราย และนักลงทุนกว่า 1,000 คน แบ่งเป็นกลุ่มธุรกิจ AI มากที่สุด 22% ตามมาด้วยธุรกิจเกี่ยวกับสภาพอากาศ ด้านสุขภาพ การเงิน และเทคโนโลยีชั้นสูง โดยประเทศใหม่ที่เข้าร่วมในปีนี้ได้แก่ไทย สหรัฐอเมริกา แอลเบเนีย ชิลี เอกวาดอร์ มอลโดวา เซอร์เบีย และซีเรียนะครับ ผู้ประกอบการไทยที่ได้เข้าร่วมงานนี้ 6 บริษัทนะครับ ประกอบด้วย 1. ห้างหุ้นส่วนจำกัด แอมเพอร์เวิร์กผู้ผลิตเม็ดพลาสติกและบรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ 2. ครับ บริษัทพระอินทร์ฟินเทคจำกัด ระบบให้บริการชำระเงินออนไลน์ 3. บริษัทมีจีเนียสจำกัด เทคโนโลยีบีคอนและ AI 4. บริษัท Student Care จำกัด แพลตฟอร์มด้านการศึกษา 5. บริษัทดิจิทัลอีรากรุ๊ปแพลตฟอร์มด้านการเกษตร และ 6 นะครับ บริษัทเซเบิลจำกัด แพลตฟอร์มเก็บข้อมูลลูกค้าระบบการตลาดอัตโนมัติครับ งานนี้จะเพิ่มโอกาสและช่องทางให้สตาร์ทอัพไทยเชื่อมโยงกับนักลงทุนระดับโลก และถือเป็นการเปิดตลาดอุตสาหกรรมบริการใหม่ของไทยใน UAE ด้วยนะครับ ตั้งเป้ามูลค่าการสั่งซื้อ และมูลค่าเจรจาการค้าในงาน สูงกว่า 180 ล้านบาท จากการคาดการณ์ภายในวันแรกครับ